ເຂົ້ານາປີນີ້ ຊ່ວງຫົວປີຖືກໄພແຫ້ງແລ້ງ ດຳພົງຂີ້ດິນໄງແห่ງ ຖືກໄພແລ້ງຮຸກຫານຫາວີ ปลายปีน้ำเก่ง สวนเขือสวนแตงบ่มีสิ้นดี สวรรค์สร้างบ่ปานี เห็นใจแน่ตีสาวนาจนจน น้ำตา สาวนาข้าต้องลินไหล งัวควายแม่หมูเป็ดไก่ เลี้ยงเกี่ยมไว้ส่งลูกไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแขก LIFESTYLE วิถีบ้านเนาะบ่ได้อัพคลิปลงหลายมื้อหายหน้าหายตาไปกะยังคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกๆคนคือเก่าเนาะคิดฮอดพี่ๆทุกคนคือเก่าผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าอ่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็สิพาออกไร่ออกนาออกไปสำรวจเบิ่งน้ำนาเพราะว่าฝนตกมานี่ก็ประมาณสองมื้อบ่ว่าแต่สองมื้อแหละมันหลายอาทิตย์แหละหลายอาทิตย์ตกต่อเนื่องแต่ว่าตกตกลินตกนาบ่พอสิได้เกี่ยวข้าวอะนะปีนี้เป็นปีที่ดำก็ลำบากเกี่ยวก็ลำบากปีนี้ลำบากสุดเพราะว่าดำแล้วดำแล้วมาหน่อยหนึ่งบัดลกหญ้าอีกฮอดยามลกหญ้าแล้วผัดฮอดยามเกี่ยวอีกวันนี้ผัดน้ำท่วมน่ะปกติข้าวมันพอเกี่ยวแล้วตอนนี้ปกติข้าวมันพอเกี่ยวแล้วเบิ่งเม็ดข้าวนี่มันจนสิออกงอกอีกแล้วมันจนสิออกงอกคาต้นแหละแต่ว่ายังเกี่ยวบ่ได้ยังคาฝนเบิ่งน้ำยังท่วมอยู่น้ำยังท่วมอยู่เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งหน้าเจ้าของมันสิเป็นจั่งใดสิรอดอยู่วะสงสัยอยู่ในพื้นบาดาลแล้วบ่จักคือสิเกี่ยวบ่ได้แหละเดี๋ยวออกไปสำรวจเบิ่งผู้หาบก็หาบตอนนี้โหหาบเข้าหาบเข้าหนีน้ำป่าก็ยังมีอยู่ได้ป่าก็ยังลอยอยู่น่ะบ่จักแนวเฮ็ดเนาะเกี่ยวกับออกงอกปาโตหลายอีหลีน้ำนี่ โยได้ฮุบบัดนี้ <laughs> เกี่ยวจังให้เนี่ย
ฮะ
เกี่ยวจังให้อะไร
เกี่ยวให้เดียวนั่นแหละขนาดน้ำออกไปเนี่ย
<laughs> โอ้พิลึกเลยเนาะยังมาอยู่วะน้ำเนี่ย
มาเลย
ตายตายตายท่วมหมดแล้วทางนาพวกนี้
ฮะ
ขวาทางนาทางพุ่นท่วมหมดแล้วจ้ะ
โทมคือกันยังไปเกี่ยวคือจะเจ้า
ยังถ้าเบิ่งฝนนี่แหละถ้าเมื่อใดก็ยังตกคือเก่าอยู่ <laughs> ทางเออมาตลอดซ้ำนี่อาโธ่เบิ่งน้ำท่วมนี่ตายตายตายผู้นาทางพุ่นบ่เหลือแล้วซะพิลึกกะลีเบิ่งพิลึกกับฝนปีนี้โหดร้ายซะเหลือเกินเอ้ยห่านทางนี้ยังมัดเข้าอยู่เดี๋ยวไปย่างย่างไปเบิ่งเงินเพิ่นมัดเข้ากันฮุบทันอยู่บ่นี่โอ้ตายตายตายปาโถคันพ่อหมู่นี่นี่ <laughs> บอกเลยจังกับบอลเลยหมดแดงปาโถเกี่ยวเมื่อวานนี่ติเนี่ยอ๋อเกี่ยวเข้านี่น้ำหาบเข้าบ้านบุติเนี่ยปาโตคือหาบหลายแท้นักน้ำพอแห้งเลยพายุเกี่ยวให้เดียวเนาะอ่าหนักซ้ำ <laughs> เบิดแล้วติเนี่ยอ๋อย่างเอาไปจ่อเบิ่งทางมาก่อนที่เป็นอะไรพิลึกน้ำเนาะท่วมหมดแล้วมันสิบ่ออกงอกบ่บัดนี้บัดเอาขึ้นไปเลยสิตากมันยังฝนยังตกอยู่ <laughs> <laughs> ยันแต่ออกงอกกันแล้วคันบอลคันบ่แดดนี่ <laughs> ดำก็ลำบาก เกี่ยวยังลำบาก โอ้คักขนาดปีนี้ ไปออกไปเบิ่งพุ่นแหละ พิลึกพิลึกพิลึก ท่วมทุกที่ของ ของ LAO ปีนี้ โดยเฉพาะแม่นทางเซโปน แถวเมืองนองแถวนี้ ว่าง่ายๆก็คือจุดที่ใกล้กับ แม่น้ำใหญ่ ประเภท ประเภทเซประเภทอย่างนี้ แม่นท่วม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งห้วยใหญ่บัดนี้ โอ้ท่วมขัวเลย พิลึกพิลึก ปีนี้เป็นปี หากยังบ่แห้งส่ำปีกายนี่แต่ว่าปีกายนี่ท่วม ท่วมช่วงเข้า หากระดำนาแล้วใหม่ๆนะประมาณข้าวกำลังเขียวกำลังตั้งก่อ ปีกายนี่ ปีนี้วัดท่วมตอนเกี่ยวข้าว น้ำเริ่ม บานพังเลย เบิ่ง อืม พิลึกอีหลี พิลึกพิลึก เบิ่งเข้ากัน เข้าขึ้นมาข้างใน <laughs> ดังไฟ ไฟใส่เบิดเจ้าของนี่ โอปป้าเบิดแหละ ปาโธ่ อันตรายอันตราย น้ำปีนี้อันตราย บ่ได้กินข้าวดอกปีนี้ เดี๋ยวสิข้ามอู้ อู้ อีหยังโอ้ยตกใจหมด <coughs> เดี๋ยวสิข้ามไปอั่น อู้ขอนคือใหญ่แท้วะ ไปได้บ่วะ ขัวสิบ่ไปติเนาะ เสียวแฮงเว้ย ขอนบักใหญ่หนึ่ง ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍ <laughs> ขาวจูนพูน ผู้ ทางผู้ เรียบร้อย ตายแล้วแบบนี้ ไปทางไหนเนาะ ไปทางนี้ เรียบร้อยปีนี้ เข้านาปีนี้ท่วมมาแล้ว ตาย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  หนักหนาสาหัสขนาด อืมฮึ ชักในเห็ดดอกแบบนี้ เบิ่งกว่า โอ้ ตาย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  เข้านาปีนี้ น้ำนี่บ่มีท่าทีว่าสิลง ขึ้นเรื่อยๆ นี่ยังเพียงหัวเข่าน่ะ เดี๋ยวย่างให้เบิ่งเถียงก่อน ไปเจาะเบิ่งเถียงนาเจ้าของก่อน ท่วมหลายกว่าฮอบที่นี่ นี่ยังบ่ซ้ำ ยังบ่ซ้ำนี่ ฮอบนี้ถือว่าหลาย ท่วม ท่วมโต่ง ท่วมนะหมดเลย ฝนยังบ่หยุด บ่หยุดตกเนาะ อันตกคือเก่า น้ำล้นโต่งเลย โอ้ย ກຳລັງຫຼັ່ງເຂົ້າໄຮ່ນາແຖວນີ້ ໂອ້ ແຖວພຸ້ນແມ່ນຖ້ວມໝົດແລ້ວ ແถวเถียงก็เข้าแล้ว ขึ้นหมดแล้ว เข้าเรียบร้อย ฮอดตารางเถียงทับ เบิ่งแหน่นี่ เถียงนากะ น้ำเข้าแหละ ตาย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  บ่อนมันล่มแล้วนี่ เบิดเลยนี่ คันบ่บกนี่แม่นออกงอกเลยแถวนี้ ถ้ามันบ่บกจักเทื่อนี่ คันมันบ่แห้งบ่ลงจักเทื่อ น้ำบ่ลงจักเทื่อนี่แม่นแล้วเลยปีนี้ แถวลุบแถวหยัง เป็นน้ำ เป็นน้ำเบิดแล้วแถวนั้น
เข้านาปีนี้ ช่วงหัวปีถูกภัยแห้งแล้ง